อย่าเพิ่งสงสัยครับว่าทำไมสลิพอร์ตตรงไมโครโฟนเนี่ยมันหายไปเพราะว่า
TUP Flash News
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
TUP Flash News ครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งสงสัยครับว่าทำไมสลิพอร์ตตรงไมโครโฟนเนี่ยมันหายไปเพราะว่าวันนี้นะครับนี่เป็นรายการใหม่ของพวกเราครับ แล้วว่าแต่วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนครับ
ครับวันนี้เพื่อนสองคนก็อยู่ที่นิทรรศการ OCOP ครับ
หรือเรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆครับว่านิทรรศการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงานครับ
ครับสำหรับกิจกรรมนี้จะให้นักเรียนชาวเตรียมพัฒน์ทุกคนได้แสดงความสามารถ
เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่ง spoil ครับเราต้องพาคนดูเนี่ยไปดูพร้อมๆกันว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีดียังไงบ้าง
ครับงั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ไปดูเลยครับ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการได้จัดนิทรรศการ TUP OCOP สองพันสิบหก Project Toward the Integration of Life Skill for Sustainable Knowledge หนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บูรณาการทักษะชีวิตสู่การเรียนรู้ที่ยั่งยืนระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากดรพิธานพื้นทองที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้
โดยภายในงานนี้นะครับทางโรงเรียนของเราได้มีการแสดงผลงานโครงงานของนักเรียนในระดับชั้นม หนึ่ง และม ห้า จำนวน แปดสิบเก้า โครงงานในรูปแบบบูธนิทรรศการและโครงงานระดับทั่วไปของห้องเรียนที่มีนักเรียนรวมกลุ่มจัดทำ แปดสิบสี่ ห้องเรียน ห้องเรียนละ เจ็ดถึงสิบ โครงงาน จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบแปด โครงงาน ส่วนโครงงานของพี่ม หก ได้มีการจัดไปเมื่อก่อนหน้านี้พร้อมทั้งยังมีการจัดนิทรรศการของโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการทั้ง สิบเจ็ด โรงเรียนและโรงเรียนในสหวิทยาเขตศรีนครินทร์อีกด้วยครับ
รู้สึกยังไงกับงานนี้บ้างครับ
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะแล้วก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับความรู้มากมายให้ทุกคนได้ศึกษาดีใจมากๆค่ะเพราะว่าก็เป็นเป็นการรวมตัวของเตรียมพัฒน์นะคะก็ดีใจที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าเคยมาแล้ว
รู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ใหญ่เหมือนกันใหญ่กับกว่าโรงเรียนพี่นะว่ามีกรรมการหลายคนมาดู
ก็รู้สึกสนุกดีแล้วก็อาจารย์ให้ความสนใจกับบูธนี้ดีค่ะ
ตอนพี่ทำงานนะพี่คิดว่าโครงงานนี้มันยากเหมือนกันนะแต่พี่คิดว่าถ้าเรามีความพยายามแค่ไหนโครงงานของเราก็จะเสร็จได้ครับ
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรครับจากการที่ได้มาเยี่ยมชมกิจกรรมในวันนี้
รู้สึกชื่นชมยินดีนะครับกับความก้าวหน้าทางวิชาการของโรงเรียนของเรา ซึ่ง เขาเรียกว่าทั้งการจัดการเรียนการสอนในสาระต่างๆ ทั้งการคิดโครงงานของนักเรียน ซึ่งเราเราก็เห็นว่ามันมีเบื้องหลังของความสำเร็จหลายอย่างนะ การทำงานร่วมกันของเด็ก การวางแนวทางในการแก้ปัญหา การวิเคราะห์ปัญหา แล้วก็แสวงหาแนวทางในลักษณะของโครงงาน
แล้วท่านมีอะไรจะฝากถึงนักเรียนโรงเรียนเตรียมพัฒน์และนักเรียนโรงเรียนอื่นๆที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้บ้างครับ
ประเด็นแรกก็คือความร่วมมือทางวิชาการที่มองเห็นนะฮะ อันนี้ดีมากอยากให้ทำต่อไป แล้วอย่างที่สองอยากให้เรามองมองโลกที่กว้างขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง คือมันจะมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่อยู่หลายเรื่องที่ อาจจะทำให้วิธีการจัดการเรียนการสอนเปลี่ยนไป การแสวงหาความรู้ในลักษณะของเนื้อหาอาจจะน้อยลง คือเรามี Google มีอะไรเยอะแยะที่สามารถสืบค้นได้นะ เพราะนั้น การแสวงหาความรู้ในลักษณะของการกลั่นกรององค์ความรู้ การเชื่อหรือไม่เชื่อ การสรุปประเด็น การ การทำงานร่วมกันในพวกนี้จะเป็นทักษะที่สำคัญในอนาคตก็อยากให้เน้นตรงนี้มากขึ้น
จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในการพัฒนาเยาวชนของชาติเข้าสู่โลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมและความเป็นไทย มีทักษะการคิดวิเคราะห์และคิดสร้างสรรค์ มีทักษะด้านเทคโนโลยี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมโลกได้อย่างมีความสุข
โรงเรียนของเราก็ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นทุกปี ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนในห้องเดียวกัน ร่วมกันสร้าง คิด ทดลอง และหาข้อสรุป เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุด ในวันนี้ผมเชื่อว่านักเรียนชาวเตรียมพัฒน์ทุกคนต่างภูมิใจในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมในวันนี้คึกคักมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
อืม คือเขาจริงๆนะครับ แถมนักเรียนทุกๆคนนะครับ ก็สามารถแสดงความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่
ครับแต่สำหรับวันนี้เวลาของพวกเราสองคนก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะครับแต่ก่อนจะไป
ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามตรงนี้เลยนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพ่อก็จากลูกไป จากไป ไม่เอ่ยคำลา แม้ ทำใจเอาไว้ล่วงหน้า ถึง เวลา กลั้นน้ำตาไม่ ไหว